สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามถึงคิวของหุ้น EP นะครับ ถามถึงเข้ามารบกวนดูหุ้น EP นะครับ เห็นค่า PE น้อยเข้าซื้อได้ไหม ทีนี้เรามาทำความรู้จักนะครับ ไปดูกันว่า PE ต่ำๆมันจะดีจริงหรือเปล่านะครับ หุ้นตัวนี้ EP บริษัท Eastern Power Group จำกัด ชื่อก็บอกนะครับ น่าจะกลุ่มพลังงานนะ ราคาล่าสุดนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลง 5.80 บาท เราก็ไปดูหัวข้อข่าวเพื่อดูผลประกอบการนะครับ ไตรมาสที่ 1 ยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ รอลุ้นไปก่อน แต่ล่าสุดที่เราดูได้ก็คือ ประจำปีนะครับ งบประจำปี ทีนี้พอเข้าดูงบประจำปีแล้วนะครับ ก็พบว่า กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ พอสมควรนะ จาก 70 ตังค์เพิ่มมาเป็นบาทกว่านะครับ มันเพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้น earning เพิ่มเห็นไหมครับ PE ต่ำเพราะว่าตัว earning ก็คือตัว E นะครับPE มันได้มาจากราคา price ถูกไหมครับ ราคาหารด้วย earning นะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้ค่า PE ก็ลดฮวบเลย ทีนี้เราต้องไปดูต่อว่าแล้ว กำไรที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มมาจากอะไรนะครับ เราก็ไปดูที่คำอธิบายถูกไหมครับ มันก็จะมีคำอธิบายเห็นไหมจุดนี้สำคัญนะครับ อยากให้ทุกท่านเข้าไปอ่านนะ คำอธิบายตรงนี้นะครับ เราจะได้ทราบที่มาที่ไปของรายได้นะครับ ผลดำเนินงานเพิ่มขึ้น โอ้โห 74% เนี่ยไม่ธรรมดา ทีนี้เราก็ดูย่อยนะครับว่ามันเกิดจากอะไร รายได้จากการขายและบริการนะครับ จุดนี้เองลดลงนะ เห็นไหมครับ ลดลงปี 62 เทียบปี 63 นะครับ จาก หน่วยล้านบาทนะ 1,500 ล้านนะครับ ลดเหลือ 1,100 หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ารายได้หลัก รายได้จากการขายและบริการเขาอะ มันลดลงนะ ถูกไหมครับ มันลดลง แล้ว กำไรจากเงินลงทุนนะครับ เป็นกำไรแบบกำไรพิเศษพูดง่ายนะ เพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหม เนี่ยรายได้มาจากกำไรพิเศษนะครับ จากการจำหน่ายเงินลงทุน นะครับ และมีรายได้อื่นที่เพิ่มเข้ามานะครับ พูดง่ายคือ รายได้หลักลด แต่มันเป็นรายได้พิเศษอย่างอื่นเข้ามานะครับ ต้นทุนก็ลด อันนี้ส่งต้นทุนลดด้วย นะครับ แล้วค่าใช้จ่ายบริหารก็เพิ่มขึ้นนะ นี่คือคร่าวๆนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้หลักลดเนี่ยมันก็จะมีคำอธิบายถูกไหมครับว่า มันลดจากอะไรมันเพิ่มจากอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่า รายได้จากการขายและบริการเป็นรายได้หลักที่มันลดลง อันนี้ก็ดูไม่ดีนะ ส่วนใหญ่พูดง่ายๆคือสรุปง่ายๆคือมาจากกำไรพิเศษ นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดกับดักปันผลทันทีนะครับ PE ต่ำไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ มันเป็นกับดักนะครับ เผื่อไตรมาสถัดไปปีถัดไปเนี่ยไม่มีกำไรพิเศษตรงนั้นมีแต่รายได้ประจำนะครับ มันก็อาจจะทำให้ PE ขึ้นก็ได้นะครับเพราะค่า PE เนี่ยมันมาจาก ราคาหารด้วย earning ก็คือกำไรต่อหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรมันจะมีอยู่2ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกับดัก Price per book เองก็โอเคนะครับใกล้1ก็ยังไม่แพงมาก ผลตอบแทน 4% นะแต่เราคิดว่าคุ้มก็โอเคนะครับ 5,000 ล้านนะครับ Market Cap อยู่พลังงานนะครับจากนั้นเรามาดูธุรกิจเขาทำอะไรก็ไปดูในเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านงานพิมพ์นะครับงานพิมพ์ ตรงนี้นะครับถ้ามีเวลาก็นั่งอ่านตรงนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์ดูผลิตภัณฑ์บริการของเขา โอ้นี่ก็คือธุรกิจเขานะครับเป็นหนังสือพิมพ์ นะครับ นี่คือมีทันหุ้นมีดาราเดลี่ผู้จัดการรายสัปดาห์นะครับมีโปรชัวร์มีนิตยสาร ปฏิทินแขวนปฏิทินตั้งโต๊ะบรรจุภัณฑ์ต่างๆก็หลากหลายนะ บรรจุภัณฑ์นะครับดูธุรกิจเขามีกล่องมีถาดมีถ้วยนะครับ แล้วก็มาดูข้อสารสนเทศตรงนี้นะครับแล้วก็ดูตัวธุรกิจ นี่ครับประกอบด้วย2ส่วนก็คือ ผลิตสิ่งพิมพ์นะครับผลิตจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนทั้งในและต่างประเทศ แสดงว่ามันมี2ธุรกิจนะครับเป็นพลังงานหมุนเวียนด้วยนะครับ Free Float เองก็โอเคนะครับ Free Float โอเค จากนั้นเราก็มาดูภาพรวม งบดุลโอ้โหเมื่อก่อนนี้หนี้สินเยอะครับ หนี้สินเยอะแต่ตอนนี้หนี้สินลดลงนะ หนี้สินกับทุนใกล้เคียงกันนะครับก็ถือว่าดูดี นะครับ มีแนวโน้มที่ดีนะหนี้สินลด สินทรัพย์ 8,000 ล้านนะครับตอนนี้ Market Cap เท่าไหร่ครับ 5,000 โอเคนะครับราคานี้เองก็ ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับ แต่ถ้าเราดูย้อนหลังนะ พบว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยทำได้ดีนะ26 ตังค์41 ตังค์71 ตังค์แล้วก็ ปีนี้12 ตังค์ นะครับเพราะยังคงเติบโต นะครับแต่ก็ เมื่อกี้เราดูรายได้ที่มันรายได้ประจำลดเนี่ยมันก็ต้อง เผื่อๆไว้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้ามันแนวโน้มมันลดลงเนี่ยอนาคตเนี่ยมันอาจจะ ค่อยลดลงนะ หรือไม่ถ้าเราดูย้อนหลังนะครับ มันก็มาจาก 3-4 บาทนะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น7 บาทถ้าเราคิดด้วย PE 10 เท่านะ ครับปีนี้ก็12 บาทเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดพีคของเขานะครับ แล้วก็ กำไรสุทธิโอ้โห 130% เพราะฉะนั้น มาจากกำไรพิเศษนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำได้ดีนะ 24% 25% 30% นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องไม่ประมาทเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับไม่ประมาท ราคานี้เองถ้าเราพอใจปันผลก็ซื้อได้นะครับเพราะว่า เกณฑ์ที่1 Market Cap กับสินทรัพย์เองก็ไม่ได้แพงนะครับ ทีนี้เราไปดูรายละเอียดนะครับ Free Float เองก็ 30% ก็โอเคมีเจ้ามือนะครับอัควาถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็ กำไรสะสมก็มีนะครับหนี้สินก็ ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับรายได้หลักลดลงเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโควิดนะครับทำให้หลายๆบริษัทลดลงอันนี้ก็มีผล นะครับ จากนั้นถ้าเราไปดูเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับ กราฟเทคนิคเองนะครับจังหวะ ในการเข้านะครับในการซื้อแถวนี้เองก็ถือว่าเป็นโซนขายนะ ถ้าเราดู indicator นะครับ เป็นจุดที่บอกว่าซื้อเยอะเกินไปนะครับเป็นจุดที่ เขาให้ขายแล้วกันนะครับถ้าเป็นผมผมมองว่านี่คือโซนขาย ส่วนโซนซื้อก็คือน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่แถวๆนี้ ต่ำกว่า4บาทนะครับ ต่ำกว่า4บาทเนี่ยเป็นโซนซื้อ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือโซนขายแต่ถ้าเราจะเข้านะครับผมมองว่าแถวๆนี้ค่อนข้างแน่นนะ4.50 บาทครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูพื้นฐานดูจังหวะแล้วนะครับถ้าผมคิดว่าถ้าผมจะสะสมเนี่ยผมจะสะสมแถวๆ4.50 บาทลงมานะครับถ้าราคาลงมาต่ำกว่า4.50 บาทเนี่ย ถ้าผมชอบหุ้นตัวนี้ผมก็จะซื้อนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะนี่ก็คือสิ่งที่เราประเมินนะครับ วิธีการคิดคำนวณของผมนะคืออันดับแรกเนี่ยเราตั้งต้นด้วย12 บาทถูกไหมครับคูณด้วย PE ล่าสุดแต่พอเราไปดูย้อนหลังดูข้อมูลตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็ หักลบในใจเรานะครับดูจังหวะดูกราฟแล้วถูกไหมครับ สุดท้ายแล้วเราก็เคาะออกมาว่า เฮ้ยตรงนี้ก็คือขาลงนะนะครับจุดเสี่ยงนะ อันตรายนะครับ เพราะถ้าจะให้ปลอดภัยแนวรับที่น่าจะแน่นหน่อยแข็งแรงหน่อยก็ตรงนี้แหละครับ เส้นสีแดงสีม่วงตรงนี้แหละครับสีเขียวตรงนี้ แถวๆ4.50 บาทตรงนี้4.60 บาท 4.80 บาทตรงนี้นะครับ ถ้าลงมาแถวๆนี้ค่อยสะสมนะครับนี่ก็คือการวางแผน นะครับ โอเคครับถามว่าหุ้นตัวนี้งบดีไหมดีนะครับแต่ก็ถ้าเราดูแต่ PE อย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะ ติดกับดักก็ได้นะครับเพราะว่า PE เนี่ยต่ำมาตลอดเลยนะครับ เพราะว่ามันมีกำไรพิเศษด้วยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรประมาท นะครับพอกำไรพิเศษไม่มีต่อไปมันอาจจะกลับมาอยู่แต่แถว41 ตังค์เนี่ยนะครับสมมุติ หรือ50 ตังค์หรือ70 ตังค์ก็เป็นไปได้ นะครับ โอเคครับขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะท่านต้องไปวิเคราะห์ต่อนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดจากงบจากกราฟนะครับส่วนโมเดลธุรกิจเนี่ยท่านต้องติดตามอีกทีหนึ่งแล้วก็ไป หักลบเอา ด้วยตัวท่านเองอีกทีหนึ่ง นะครับโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ